อ่ะโอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา แต่งนะครับวิดีโอในแอป InShot กันนะว่ามันจะแต่งยังไงได้บ้าง มันสามารถเล่นลูกเล่นอะไรได้บ้างนะครับ และผมจะลองแต่งเป็นสไตล์สไตล์หนึ่งให้กับทุกคนดูนะครับอ่ะโอเคสำหรับใครที่ไม่รู้จักผมเนาะผมก็ชื่อว่า Work นะครับ ตอนนี้เอ่ออยู่ตำแหน่ง Bronze Achiever นะครับ มีรายได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องของ วิดีโอนะครับ การตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนะครับสำหรับพวกเราเนี่ยทำยังไงในแอป InShot นะนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมคิดว่าแอปตัวนี้นะครับมันก็เป็นแอปที่ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่ต้องการลูกเล่นอะไรที่มันแบบแพรวๆมากมายนะครับแค่แบบเอ้ยพอแต่งวิดีโอได้รู้เรื่องนะสามารถไปใช้ได้จริงอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราจะมาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่ะบอกเลยบอกก่อนอื่นนะครับก่อนจะเริ่มต้นกันเนี่ยก็คือว่าหน้าตาของใน iOS หรือใน Android เนี่ยนะครับหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะครับดังนั้นการทำงานเนี่ยจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอัดใน iPad นะก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกันใน iPhone นั่นแหละนะครับก็ภาพรวมแล้วนะครับถ้าเราดูคลิปนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถทำ Android ได้อาจจะมีบางจุดที่ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยการทำงานที่มันจำเป็นจำเป็นเนี่ยเหมือนนะครับอ่ะเรามาดูกันว่า เราจะเริ่มทำไอตัว ตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นใน InShot เนี่ยได้ยังไงนะครับเรามาดูกันเลยอ่ะก่อนอื่นพอเราเข้าแอป InShot มาเราจะเจอกับหน้านี้นะครับอ่าสำหรับคนที่โหลดมาแล้วเนาะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะโหลดมาแล้วนะครับถ้ายังไม่โหลดก็ไปโหลดเลยนะครับมุมมุมซ้ายบนนะครับมุมซ้ายบนเขียนชื่อแอปอยู่ก็ไปโหลดมาได้เลยนะครับ InShot นะโอเคเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับถ้าเราตัดแต่งวิดีโอนะครับในแอป InShot เนี่ยเราจะต้องไปกดคำว่าวิดีโอนะคำว่าวิดีโอเนี่ยทุกคนเห็นปุ่มกลมๆไหมสีชมพูที่เขียนว่าวิดีโอผมไม่รู้ว่าในหน้าจอทุกคนจะเป็นสีอะไรนะแต่ว่ามันจะอยู่ซ้ายสุดนะครับมันจะมีสามปุ่มเนาะปุ่มซ้ายสุดที่เขียนว่าวิดีโอนั่นแหละครับเราต้องไปแต่งวิดีโอในนี้ นะครับจิ้มเข้าไปเลยโอเคพอจิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะให้เราเลือกวิดีโอนะครับให้เราเลือกวิดีโอว่าเราจะเอาวิดีโออะไรนะครับอ่าผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะมีวิดีโอที่เตรียมมาจากที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็เลือกวิดีโอเลยนะครับเราจิ้มไปนะครับพอเราจิ้มวิดีโอวิดีโอไหนเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นสีขาวที่วิดีโอนั้นและผมอยากให้ทุกคนนะครับสังเกต อ่ะทุกคนเห็นนี่ไหมอ่าลูกศรเขียวๆนะครับอ่าไม่ใช่ลูกศรสิติ๊กถูกเขียวๆขวาล่างให้ทุกคนให้ทุกคนกดติ๊กถูกเขียวๆขวาล่างนะครับกดเข้าไป อ่ะมันก็จะมาแบบนี้นะครับโอเคเนาะทันไหมนะครับวิธีการเลือกวิดีโอคือจิ้มไปที่วิดีโอเราต้องการนะครับจิ้มไปที่วิดีโอที่เราต้องการจากนั้นนะครับก็ไปติ๊กถูกสีเขียวนะครับขวาล่าง อ่ะมันก็จะมาหน้านี้โอเคเนาะทุกคนจะอยู่มาหน้านี้บางคนก็คล้ายๆนะครับบางคนจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มมันก่อนเลยนะครับในเครื่องมือแรกนั่นก็คือเครื่องมือในการตัดแต่ง Canvas นะครับ Canvas ของไอตัววิดีโอนี่แหละนะครับคือตัดแต่งพื้นหลังแล้วก็เลือกอัตราส่วนรูปภาพต่างๆนานานะครับเลือกอัตราส่วนของวิดีโอเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันที่เครื่องมือแรกเลยเครื่องมือแรกนะครับอยู่ตรงซ้ายมือนะครับอันแรกสุดตรงแถบนี้แถบที่ผมเลื่อนๆอยู่เนี่ยเห็นไหม แถบที่ผมเลื่อนๆอยู่นะอ่ามันจะมีซ้ายสุดใช่ไหมครับ ที่เขียนเอา canvas canvas นะครับ เป็นรูป slash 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 อันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยนะครับ ก็ให้เราจิ้มเข้าไปเลยจึ๊บ โอเค มันจะให้เราเลือกอัตราส่วนนะครับ ratio นะครับ เลือกเป็นอัตราส่วนอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะลองทำให้ทุกคนดูเนี่ยนะครับ ผมจะทำแบบ หนึ่งต่อ หนึ่ง ให้ดูนะครับอ่ะสำหรับบางคนที่ต้องการจะเอาวิดีโอนี้ลง YouTube นะครับ ก็เลือกเป็น สิบหกต่อ เก้า ได้จิ้มได้นะครับ เอาลง TikTok นะครับ ก็เลือกเป็น เก้าต่อ สิบหก ได้ เอาลง หน้าจอ Apple ห้าจุดห้า นิ้วก็แบบนี้นะครับ หน้าจอ Apple ห้าจุดแปด นิ้วก็แบบนี้ อัตราส่วน สามต่อ สี่ สี่ต่อ สาม นะครับ สองต่อ สาม สามต่อ สอง สองต่อ หนึ่ง หนึ่งต่อ สอง นะครับ ได้หมดเลย สี่ต่อ ห้า แล้วก็ หนึ่งต่อนะครับ อัตราส่วนวิดีโอที่เราควรใช้นะครับ ถ้าเราจะไปโพสต์ลง Facebook โพสต์ลง Instagram นะครับ สิ่งที่เราควรใช้เนี่ยคือ หนึ่งต่อ หนึ่ง นะครับ ไม่ก็เป็น สามต่อ สี่ แนวตั้งนะครับ ไม่ หนึ่งต่อ หนึ่ง ก็ สามต่อ สี่ แนวตั้งนะครับ สอง อันนี้นะครับ โอเคที่สุดนะสำหรับบน Facebook นะครับ แต่ถ้า YouTube เนี่ยก็คือแบบเนี้ย โอเคสุดนะครับ สิบหกต่อ เก้า อ่ะ เราเลือก หนึ่งต่อ หนึ่ง กันนะครับ ตอนนี้ใครยังไม่เป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง จิ้มที่ หนึ่งต่อ หนึ่ง เลยนะครับ โอเค ต่อไปครับ เครื่องมือถัดไปคือซูมนะครับ เราจะสามารถซูมได้อ่ะต้องการวิดีโอเข้าวิดีโอห่างอะไรซูมได้หมดเลยครับ แต่อันนี้ผมจะไม่ซูมนะ เพราะว่าขนาด format เนี้ยกำลังดีละอ่ะโอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรนะครับ top ก็คือจิ้มไปแล้วมันจะไปอยู่ด้านบนฟิตก็คือมันจะเอาให้วิดีโอเนี่ยครับฟิตกับตัวที่เป็นตัว canvas ของมันนะครับ ให้มันแบบฟิตสุดเท่าที่จะฟิตได้ แล้วก็ full เนี่ยก็คือให้มันเต็มที่สุดที่จะเต็มได้นะครับ bottom ก็คือย้ายไปด้านล่างนะครับอ่าส่วนปกติปกตินะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้ฟิตอยู่แล้วนะครับ ปกติ ถ้าเราไม่ต้องการจะแต่งอะไรให้มัน advance มากเนี่ย ตรงนี้เราไม่ต้องไปจิ้มมันเลยก็ได้นะ โอเค ต่อไปครับ background เลือก background คือเลือกสีครับ background คือตรงไหน นี่คือตรงนี้ครับ เห็นไหมอ่า เปลี่ยนสีตรงนี้ได้ครับ ไปเลือก background ได้ ต้องการสีอะไรก็ไปจิ้มสีนั้นเลยนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าเป็นเบลอยังไงนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเบลออยู่แล้วเนาะ ก็ไปเลือกสีได้ครับ อ่า แล้วก็ด้านล่างมันจะมีแถบนะครับที่เป็นไล่สี แล้วก็ตาม pattern ต่างๆนานานะครับ มากมายเลย อ่า โอเคเนาะ สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะ ผมเลือกสีนี้แล้วกันนะครับ อ่า ไม่เอา เอานี้ดีกว่า เอ๊ะ ไม่สวยนะครับ เอาใหม่ เอาอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้นะ ก็เราก็สามารถเลือก pattern ได้เลยตามที่เราต้องการนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะ เราก็กดติ๊กถูก อ่า มันก็จะมาหน้าแรกกลับมาหน้าแรกใหม่ อันนี้คือเลือกพื้นหลังแล้วก็การปรับแต่งอัตราส่วนของรูปภาพนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็คือ Music นะครับ Music นะครับ ก็คือใส่เพลง เราสามารถ Import เพลงนะครับ จากที่เขามีให้มาใส่เป็นเพลงประกอบวิดีโอก็ได้นะครับ อ่า สามารถมาใส่ได้นะครับ อ่า หรือเราใส่เอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์เครื่องบิน เอฟเฟกต์ตี เอฟเฟกต์ปรบมือ เอฟเฟกต์สัตว์ร้อง เอฟเฟกต์หัวเราะ เอฟเฟกต์อะไรได้หมดเลยนะครับ มีเยอะมากนะ เอฟเฟกต์สามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับ ในเนี้ย จิ้มเข้าไปได้เลย เอฟเฟกต์เกม จิ้มเข้าไป Popular ก็อันนี้คือคนนิยมใช้กันเยอะๆนะครับ อ่า อ่า transition นี่คือ เอ่อ เป็นเหมือนกับว่ารอยต่อของวิดีโอนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่ใส่เอฟเฟกต์มัน ผมจะเอาเป็นเสียง pure ๆก่อนนะครับ ทุกคนที่ทำตามผมเนี่ยก็เรียนรู้เฉยๆว่ามีเครื่องมืออะไร สามารถไป advance ได้มากกว่าผมได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยลองทำตามผมดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าทำประมาณไหน โอเคเนาะ ต่อไป Record ครับ Record เนี่ยที่เป็นสีแดงๆ เป็นรูปคล้ายๆไมโครโฟนนะครับ อันเนี้ยมันก็คือการอัดเสียงของเราเนี่ยลงไป เราสามารถอัดเสียงของเราเนี่ยลงไปในคลิปนี้ได้นะครับอ่าแต่ว่าอันนี้ผมไม่ไม่ไปยุ่งกับมันนะในเรื่องของเสียงนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกเลยนะครับทำเสร็จทุกครั้งกดติ๊กถูกทุกครั้งนะครับ โอเคเนาะ อ่ะจากนั้นครับใส่สติกเกอร์ใส่เทคใส่ฟิลเตอร์อะไรก็แล้วแต่มากมายเลยนะครับอ่ะนะครับเรามาดูเครื่องมืออื่นๆกันคร่าวๆก่อนนะครับสติกเกอร์คือใส่สติกเกอร์นะครับเทคตัวนี้คือใส่ข้อความนะครับฟิลเตอร์คือแต่งสีแต่งโทนรูปภาพแต่งโทนวิดีโอ Pre-cut นี่คือตัด split นี่คือแบ่งนะครับ delete ก็คือลบนะครับ volume ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับให้วิดีโอนี้มันดังขึ้นหรือให้วิดีโอนี้มันเบาลงนะ speed คือเร่งให้วิดีโอนี้มันเร็วขึ้น อ่าอย่างเช่นวิดีโอเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีใช่ไหมครับเราเร่งให้เร็วเร็วขึ้นเนี่ยสองเท่าก็เหลือสามสิบวิแบบเนี้ยครับอ่าแล้วก็อ่า duplicate อันนี้ก็คือ อ่าทำสำเนามันนะครับเหมือนก๊อปวางครับทำสำเนามันให้มันมีเพิ่มอีกวิดีโอหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวิดีโอซ้ำเหมือนเดิมนะ ต่อไปครับหมุนนะครับ rotate คือหมุนแล้วก็ flip flip คือกลับวิดีโอครับกลับวิดีโอ freeze นี่คือแช่แข็งเอาไว้นะครับแล้วก็ reverse เนี่ยก็คือย้อนกลับเล่นวิดีโอย้อนกลับยังไงนะครับอย่างเช่นวิดีโอเล่นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล่นย้อนกลับคือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แบบเนี้ยครับนี่คือย้อนกลับแต่ว่าฟังก์ชันนี้ Android จะไม่มีนะครับ ฟังก์ชัน reverse ใน Android จะไม่มีใน Android จะเพิ่มคำว่า crop เข้ามาแทนนะครับซึ่งเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันไอ้ตรงเนี้ย advanced ผมอยากให้ทุกคนลองไปเล่นเอาเองมากกว่านะครับแต่ว่าวันเนี้ยเราจะมาแค่เบื้องต้นเนาะฉันไม่ต้องซีเรียสนะครับอ่ะโอเคต่อไปครับเราจะทำอะไรกันต่อกับไอ้รูปอันนี้นะครับกับไอ้วิดีโอตัวนี้ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอะไรก็ตามนะครับเรามาดูก่อนว่าข้างข้างล่างเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้ อ่ามันเป็นการเลื่อนนะครับเราสามารถเลื่อนได้นะให้เราดูว่าได้ว่าเอ้ยท่อนไหนของวิดีโอเนี่ยมีอะไรขึ้นมาบ้างเล่นยังไงบ้างหรือเราจะกด play ตรงนี้ก็ได้ ครับเราสามารถกด play อย่างนี้ตรงนี้เลยก็ได้นะ
สวัสดีค่ะชื่อฟ้าเพ็ญวดีนะคะ อายุสามสิบ
อ่าแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนต้องการจะใส่รูปภาพหรือใส่สติกเกอร์หรือต้องการจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลากจากทางนะครับให้ทุกคนเนี่ยลากจากซ้ายไปขวาไปอย่างนี้ครับซ้ายไปขวานะไม่ใช่ขวาไปซ้ายนะครับซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ลากลากไอ้ตรงมือของเราเนี่ยจากซ้ายไปขวานะครับแต่วิดีโอเนี่ยนะครับมันจะไหลไปทางซ้ายสุดนะงงไหมวิดีโอมันจะไหลไปทางซ้ายสุดนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเราแตะวิดีโอทีนึงเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถตัดมันได้แต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียสกับมันในการตัดหรือเราใช้ตามคำแนะนำมาเนี่ยนะครับหรือเราจะใช้สองนิ้วเนี่ยขยุ่มย่อขยุ่มย่อก็ได้นะครับถ้าเราขยุ่มมาวิดีโอก็จะสั้นลงเห็นไหมถ้าเราขยายวิดีโอก็จะยาวขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไทม์ไลน์แต่ทุกคนไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะถ้ายังทำไม่เป็นนะก็ให้เราลากไปซ้ายสุดก่อนนะครับแบบนี้ลากไปซ้ายสุดก่อน อ่ะต่อไปครับเราจะมาใส่สติกเกอร์รูปภาพแล้วก็ข้อความต่างๆนานาลงไปในวิดีโอนี้กันว่าเราทำยังไงนะครับ พอทุกคนเช็คแล้วนะครับหน้าตาเหมือนผมแล้วนะครับก็คืออยู่ทางซ้ายสุดแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยไปจิ้มสติกเกอร์ได้เลย นะเรามาใส่สติกเกอร์ก่อนสติกเกอร์ในวิดีโอเนี่ยจะคล้ายๆกับรูปภาพนะครับแต่มันจะดิ้นได้เด้งๆดึงๆนะครับแล้วก็มาใส่เอาไว้นะครับ อ่าเลือกมาสักอันหนึ่งอันที่เราต้องการนะครับมาใส่ไว้เลยนะแล้วก็ตัวสติกเกอร์อย่าแนะนำนะครับอย่าเนี่ยให้มันไปอยู่ในเนื้อวิดีโออันนี้คือเนื้อวิดีโอนะครับอย่าให้มันไปอยู่ในเนื้อวิดีโอให้มันมาอยู่ตรงพื้นหลังเท่านั้นไอ้ตรงเนี้ยนะครับแถบบนแถบล่างเนี่ยคือพื้นหลัง นะครับใส่สักจุดหนึ่งพื้นหลังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีจุดนะครับ สี่จุดเลยขึ้นมาสีแดงสีขาวนะครับสีขาวเนี่ยจะมีขวาล่างแล้วก็ซ้ายนะครับสีแดงเนี่ยจะมีซ้ายบนเนาะสีแดง X ออกนี่คือปิดนะครับอ่ะลองใหม่นะนะครับต่อไปเนี่ยก็คือเอาไว้ตรงนี้จะเห็นง่ายๆเนาะสีขาวฝั่งขวาบนนะครับก็คือแก้ไข นะครับแก้ไขวิดีโออันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับแล้วก็ไอตัวที่เป็นซ้ายล่างเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยใช้นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะแล้วก็ไอตัวขวาล่างเนี่ยคือใช้บ่อยนิดนึงก็คือขยาย ย่อขยายย่อขยายนะครับ สามารถย่อขยายได้โอเคเนาะ อ่าเราก็จะ ปรับขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็มาใส่เอาไว้ นะ แบบนี้นะครับแล้วก็ติ๊กถูกพอติ๊กถูกครั้งนึงเนี่ยอย่าเพิ่งติ๊กถูกรัวๆนะครับติ๊กถูกไปครั้งหนึ่งก่อนมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเป็นสีเหลืองตรงนี้ไม่งงนะครับเราเราค่อยๆฟังนะจะได้ไม่งงนะครับก็คือว่าอันนี้คือ timeline timeline แปลว่าอะไร timeline แปลว่าเราจะให้ไอ้สติ๊กเกอร์เนี้ยมันเล่นตั้งแต่วินาทีที่เท่าไหร่จนถึงวินาทีที่เท่าไหร่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับวิธีการตั้งค่าก็คือให้เราเห็นไหมครับมันจะมีลูกศรขาวๆอยู่แต่ลูกศรขาวๆเราก็ลากครับลากซ้ายลากขวานี้ได้เลยเราต้องการให้มันเล่นแค่นี้มันก็จะเล่นแค่เนี้ย มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ อ่าหรือถ้าเราต้องการให้มันเล่นทั้งวิดีโอเราก็แตะมันไปทีหนึ่งครับแล้วก็ clip end เห็นไหมครับมันก็จะเล่นไปตลอดทั้งวิดีโอละ แบบนี้เห็นไหมครับ อ่าอันเนี้ยก็คือการใส่สติกเกอร์นะครับการใส่สติกเกอร์ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับง่ายๆอ่ะวิธีลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหมกด play ครับ
สวัสดีค่ะชื่อฟ้าเพ็ญวดีนะคะ
เห็นไหมสติกเกอร์มันจะเล่น
อายุ สามสิบสาม ปีนะคะ
อ่าจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแบบเนี้ยนะครับโอเคเนาะแล้วถ้าเราต้องการจะใส่สติกเกอร์เพิ่มแล้วไม่ต้องออกจากหน้านี้เลยนะครับเราก็กดที่สติกเกอร์เหลืองๆนี้นะครับอ่าแล้วเราก็เลือกได้เลย อย่างเช่นเอาอันนี้ เหลื่อมๆมานิดหน่อยได้นะครับแต่ไม่ควรที่จะกินเนื้อวิดีโอไปเยอะมากนั่นก็ติ๊กถูกอ่ามันจะขึ้นมาเป็นอันที่สองแบบนี้นะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้อย่างอันนี้เอาแค่นี้ละกัน เอาแค่นี้ละกันนะครับ เราสามารถใช้สองนิ้วเนี่ยขยุ่มให้มันย่อเล็กลงได้นะเพื่อเราจะดูว่าไทม์ไลน์มันแค่ไหนเอาแค่ครึ่งวิดีโอพอแบบนี้ครับไอเนี้ยก็จะเล่นมาแค่ครึ่งวิดีโอแล้วก็จะหายไปเห็นปะ นี่แบบนี้นะครับโอเคเนาะอ่ะต่อไปครับถ้าเราจะเพิ่มข้อความเราต้องการแก้ไขอะไรเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราวางผิดแล้วกันอ่ะสมมุติว่ามันไปอยู่ตรงนี้เราวางผิดเราจะย้ายมันยังไงนะครับมันเราจะย้ายมันยังไงวิธีการก็คือแตะครับไปตรงที่เราต้องการสมมุติเราต้องย้ายต้องการจะย้ายสีส้มเนี่ยก็แตะที่สีส้มต้องการย้ายสีม่วงนะก็แตะที่สีม่วงแล้วเราก็ลากมันได้เลยครับเห็นไหมสามารถย้ายมันได้เลยนะแบบนี้นะครับถ้าสังเกตดีดีๆนะครับดูตรงไทม์ไลน์นะพอเราแตะอันไหนปุ๊บไทม์ไลน์มันจะขึ้นขอบขาวที่ที่ที่ตัวนั้น แบบนี้เห็นไหม ดูด้านล่างนะตรงเหลืองๆเห็นปะเราแตะอันไหนมันก็จะขึ้นขอบขาวตัวนั้นฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเช็คเราสามารถเช็คได้ว่าเราจิ้มถูกไหม อ่าถ้าเราต้องการจิ้มตัวนี้มันต้องเป็นขอบขาวที่ตัวนี้แบบนี้อันนี้คือถูกนะครับแบบนี้เนาะ อ่ะต่อไปครับก็คือเราจะใส่ ข้อความนะครับใส่ข้อความ เราให้ไปกดที่ตัว T นะครับ เราไม่ต้องออกไปหน้าอื่นนะกดที่ตัว T ได้เลยนะครับอ่าเราก็ใส่ข้อความได้เลยนะอย่างผมผมจะใส่ว่านาร่าคอลลาเจนแล้วกัน อ่า แบบนี้ครับนาร่าคอลลาเจน แบบนี้นะแล้วก็มันสามารถเลือกฟอนต์ได้ครับนี่ให้เราแตะไปที่ตัว เอ เอ หรือว่าวงล้อสีวงล้อสีนี่คือเลือกสไตล์ครับอ่าสไตล์ไหนก็ได้นะครับสไตล์ไหนก็ได้ นะเอาสไตล์นี้แล้วกัน ฟอนต์เนี่ยก็คือตัว เอ เอ นะครับสามารถเลือกฟอนต์ได้ นะสามารถเลือกฟอนต์ได้เลยนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ พอเข้าใจเนาะ อืมแบบนี้นะครับเสร็จแล้วกดติ๊กถูกครับพอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ลากมันครับไปไว้ในจุดที่เราต้องการได้เลยโอเคเนาะปรับขนาดลดไซส์ขยายไซส์ได้เลยหรือถ้าเราใส่คำผิดนะครับมันจะมีรูปปากกาบนขวาแล้วแตะเข้าไปครับสามารถแก้ได้อ่าแก้เสร็จแล้วกดติ๊กถูกไปนะครับเสร็จแล้วก็ด้านล่างไทม์ไลน์เห็นไหมมันจะขึ้นมาถ้าเราต้องการให้มันเล่นแค่ไหนเนี่ยก็ให้มันเล่นแค่นั้นนะครับให้มันอยู่แค่นั้นอ่าแต่ถ้าผมต้องการเล่นทางวิดีโอผมก็แตะไปทีนึงแล้วกด clip end นะครับของบางคนเนี่ยที่ตอนแรกนะไม่ได้อยู่ชิดซ้ายสุดจำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้อยู่ชิดซ้ายสุดนะครับของบางคนเนี่ยที่ไม่อยู่ชิดซ้ายสุดเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะเหยียบมาอยู่กลางๆแบบนี้ มันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยทุกอันเลย ซึ่งเห็นไหมมันไม่ได้สุดวิดีโอนะครับวิธีแบบนี้แก้ยังไงวิธีการแก้วิธีแรกครับลากมันไป ให้มันไปชนตึ๊กหนึ่ง ลองดูดีนะพอลากปุ๊บมันจะไปเด้งชนเองปึ๊กหนึ่งเห็นไหม แบบนี้ก็ได้วิธีแรกวิธีที่สองคือแตะตรงฝั่งซ้ายครับแล้วกดแล้วกดคำว่า clip beginning เหมือนกันครับกด clip beginning แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับโอเคเนาะ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือไอตัวที่เป็นการใส่สติกเกอร์แล้วก็การใส่ข้อความนะครับนี่แหละเราจะใส่เบื้องต้นกันแค่นี้ง่ายๆนะครับใส่เบื้องต้นกันแค่นี้ง่ายๆโอเคเนาะ อ่ะโอเคสมมุติทำเสร็จแล้วทำยังไงล่ะนะครับทำเสร็จแล้วกดติ๊กถูกครับอ่ะติ๊กถูกแล้วลองเล่นวิดีโอดูครับ ตึงตึงตึงอ่ะมันก็จะเล่นไปเรื่อยเห็นไหมปุ๊บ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 อ่าพอถึงครึ่งนึงไอตัวม่วงๆก็จะหายไปปุ๊บเห็นไหมครับอ่าแบบนี้ตามที่เราต้องการได้เลย
สวัสดีค่ะชื่อ
ตั้งค่าตามเราต้องการ อันนี้คือแต่งวิดีโอแบบง่ายๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับ การตัดต่อการแปะตัดแปะการใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นอาจจะยุ่งยากไปนิดนึงนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อไปทำอะไรยุ่งยากตั้งแต่ตอนแรกเนาะเราก็เอาเบื้องต้นตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วลองทำดูนะครับอ่าคนไหนที่พอทำเนี่ยแล้วพอดูเป็นเนี่ยก็ทำการบ้านส่งที่ปรึกษาด้วยนะนะครับ คนเรียนจะได้ชื่นใจหน่อยเนาะว่าเราเนี่ยทำได้จริงๆเนาะอ่าแล้วก็ตรงไหนที่ต้องการความ advance เพิ่มเติมเนี่ยสามารถสอบถามที่ปรึกษาได้นะครับ ว่าเอ้ยจะตัดต่อแบบ advance เนี่ยมันสามารถได้จริงจังเนี่ยแค่ไหน หรือว่าเราพอใจแค่เนี้ยก็โอเคแล้วนะครับสำหรับที่ผมสอนให้เนี่ยไปที่ผมสอนให้ไปนะครับ คือเราสามารถทำแค่เนี้ยนะครับ แต่งพื้นหลังใส่สติกเกอร์ใส่ข้อความ และเราเอาสามารถเอาไอ้พวกเนี้ยนะครับ เอาวิดีโอเนี้ยของเราที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเอาไปลงตาม Facebook Page ของเราได้นะครับ ลงตามโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้ที่เราทำการตลาดอยู่นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีวิดีโอใช้เป็นของตัวเองนะครับอ่าหรือใครบางคนเนี่ยจะใส่เบอร์โทรลงไปด้วยก็ได้นะครับ หรือจะใส่โลโก้ร้านลงไปด้วยก็ได้นะครับ สามารถใส่ได้เลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเสร็จละนะครับ พอเราทำเสร็จเราพอใจแล้วนะครับ เราก็จะมาบันทึก วิธีการบันทึกเนี่ยคือทำยังไงนะครับ บนขวาเนี่ยมันจะมีรูปลูกศรชี้บนอยู่ ของ Android จะเขียนว่าคำว่าบันทึก ให้เราแตะไปทีนึงครับอ่าแล้วมันจะขึ้นมาว่าบันทึกอีกรอบหนึ่งไหม iOS จะเป็นรูปลูกศรนะ ของ Android จะเขียนบันทึก พอแตะเข้าบันทึกมันจะถามอีกทีว่าบันทึกอีกทีหนึ่งไหม ให้เรากดปุ่มขาวๆครับเซฟอีกทีหนึ่ง และพอมาอยู่หน้านี้นะครับ เรารอมันนะครับ ให้มันเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าออกไปหน้าอื่น อย่าสลับแอป อย่าปิดแอป อย่าล็อกหน้าจอ อย่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ปล่อยไว้นิ่งๆ ให้มัน run เนี่ยไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน และเราค่อยที่จะปิดมันหรืออะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแต่ว่าแนะนำนะ รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนถัดไปอีก โอเคเนาะอ่าสำหรับใครนะครับที่ฟังไม่ทันนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทัน สามารถเอาคลิปนี้ไป rerun ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ สามารถเอาคลิปนี้ไป rerun ได้อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ขอที่ปรึกษาได้เลยนะครับ ที่ปรึกษาของเราทุกคนเนี่ยจะมีคลิปนะครับของเราของไอตัวเนี้ยอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไปขอที่ปรึกษาได้เลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมส่งการบ้านที่ปรึกษาด้วยนะ การบ้านง่ายๆครับ ก็คือทำตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมสอนให้ทำประมาณไหนก็ทำประมาณนั้นสำหรับใครที่งงนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะทำอะไรไปบ้างนะเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าเราแต่งภาพพื้นหลังนะครับ แต่งพื้นหลังของวิดีโอนะครับ ใช้เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งและแต่งพื้นหลังวิดีโอ จากนั้นเนี่ยก็ใส่ข้อความและใส่สติกเกอร์นะครับ แค่นี้เองสำหรับตัวการบ้านตัวนี้นะครับ แล้วก็เซฟส่งที่ปรึกษา โอเคเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอทำได้เนาะ ครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนิดนึง อาจจะไม่ได้ไวเหมือนกับที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าพอนานๆเข้าเนี่ยทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีความชำนาญแล้วก็คล่องตัวเองนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วพอมันเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นโฆษณาขึ้นมาเป็นเรื่องปกตินะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนสังเกตมันจะมี X ออกอยู่ให้เรากด X ออก อ่าเสร็จแล้วรอแป๊บนึงครับให้ทุกคนสังเกตว่าไอ้ตรงคำว่า save เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันมีติ๊กถูกสีเขียวๆอยู่เขียนว่า save ใช่ไหมตรงซ้ายสุดในกลมๆอันนี้คือเสร็จแล้วนะของใครที่ยังไม่ขึ้นติ๊กถูกแสดงว่ายัง save ไม่เสร็จนะครับอ่าอันนี้คือ save เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับวิธีการต่อไปคือเราจะมาเช็คว่ามันอยู่ในไหนใน Android เนี่ยนะครับถ้าไม่อยู่ในคลังรูปภาพก็จะอยู่ในไฟล์ส่วนตัวนะถ้าหาไม่เจอเนี่ยสอบถามที่ปรึกษาได้นะครับให้ที่ปรึกษาช่วยหาโอเคเนาะแต่ใน iOS เนี่ยจะอยู่ในแกลเลอรี่อยู่แล้วนะครับมีอยู่ที่เดียวนะครับ อ่ะแล้วเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับว่ามันมีรูปภาพอันไอมีไอตัววิดีโอนี้หรือยังนะครับก็กดปุ่ม Home ออกไปเลย นะครับแล้วเราก็มาเช็คกันในคลังรูปภาพครับว่ามีหรือยัง อ่ะมาแล้วครับเห็นไหมวิดีโอมาแล้วอันนี้คือบรรลุเป้าหมายนะครับคลิปของเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเนาะ อ่าอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับแล้วก็สามารถเอาคลิปตัวนี้นะครับไปทำการโปรโมทไปทำการโพสต์ลงแพลตฟอร์มไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับจากนั้นครับมันยังไม่จบดีนะให้ทุกคนกลับมาที่ InShot นะครับกลับมาที่ InShot ก่อนกลับมาที่ InShot เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมาอยู่หน้านี้เนาะ อ่ะให้เราทุกคนเนี่ยกด back กลับทีนึงครับ พอเรา back กลับไปทีนึงเนี่ยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับมันจะมาหน้านี้พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับถ้าเราต้องการจะทิ้งวิดีโอนี้เลยก็คือเราไม่แก้ไขต่อแล้วอะนะครับให้เรากด back กลับอีกทีหนึ่งมันจะถามเราว่าจะ draft หรือจะทิ้งนะครับจะเก็บเป็นสำเนาเป็นฉบับร่างหรือว่าจะทิ้งถ้าใครไม่ต้องการจะเก็บเป็นฉบับร่างก็กดทิ้งไปเลยนะครับกดตัวปุ่มแดงๆทิ้งไปเลยมันก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าใครต้องการจะแบบเอ้ยเก็บไว้อนาคตจะมาแก้ไขต่อจะมาแต่งต่อยังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยให้กดปุ่มสีขาวไปนะครับ อ่ะกดไปปุ๊บมันก็จะกลับมาหน้าแรกนะครับอ่ะสำหรับของใครนะครับอันนี้ในมือถือจะเป็นอีกแบบนึงนะ iPad จะเป็นอีกแบบนึงสำหรับของใครเนี่ยที่วิดีโอเนี่ยทำ draft เอาไว้นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ ตรงคำอ่าสำหรับ iPad นะครับมันจะขึ้นเป็น draft ทุกคนเห็นไหมอุ้ย นี่มันจะขึ้นมาเป็น draft นะครับไม่หายไปแล้วนะครับ อ่ะสำหรับในโทรศัพท์มือถือนะครับมันจะขึ้นมาเป็น รูปที่มันเป็นคล้ายๆกับ รูปนาฬิกานะครับสีขาวๆเล็กๆอยู่ข้างบนซ้ายของคำว่าวิดีโอนะครับอ่ะผมจะลองทำใหม่ให้ดูนะว่ามันจะ ประมาณยังไงนะครับ อ่ะ draft ของใน iPad เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่า draft ตรงนี้เลยนะครับอ่าบรรทัดที่สองนะถ้าใครมองไม่เห็นบรรทัดที่สองนะแต่ถ้าในมือถือนะครับใน iOS ใน Android ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีเป็นรูปกลมๆนะครับสีขาวอยู่บนคำว่าวิดีโอ ในบรรทัดแรกนะครับวงกลมเล็กๆอยู่บนซ้ายนะครับอันนี้คือเรา draft เอาไว้โอเคเนาะอ่ะสำหรับการตัดต่อวิดีโอตัวนี้นะครับคร่าวๆง่ายๆประมาณนี้เนาะแล้วก็ลองทำดูนะครับอ่ะเครื่องมือต่างๆผมอธิบายไปเนี่ยก่อนหน้านี้คืออธิบายไปแค่เครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้อย่างเดียวนะที่เราสามารถทำแล้วก็ส่งที่ปรึกษาในแบบเบื้องต้นได้เลยส่วนใครอยากรู้แบบ advance เนี่ยก็คุยที่ปรึกษาได้นะครับตัดต่อวิดีโอ advance นะสำหรับวันนี้คลิปตัวนี้นะครับก็เสร็จลงแล้วนะครับก็ อย่าลืมทำการบ้านส่งที่ปรึกษาด้วยนะครับ เราจะได้ทำเป็น ถ้าเราเรียนไปแล้วเราไม่ทำเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีความหมายเหมือนเราไม่ได้เรียนเนาะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม